นัดได้ล่ะ
ท่านผู้ชมครับ บ่อปลาของมานาเฮา ได้เวลาฤกษ์ดีแล้วครับ สิได้ปล่อยปลาได้บาดนี้ ตอนแรกว่าสิลงปลากระพง มันลำบากหายากก็เลยลงปลาในนี่แหละครับ ปลานิลหมันครับ ปลานิลหมัน ลงเที่ยวนี่ 2,000 โตครับ 2,000 โต มาเบิ่งนำกันครับ กำลังสิปล่อย นี่เป็นส่วนแถมบ่ครับนี่
แม่นครับ แม่น
จักร้อยนี่
ประมาณถุงละ 100
ถุงละ 100 กว่า อ๋อ
ประมาณ 500
ประมาณ 500 นี่ครับ นี่คือปลาที่ปล่อย ชัดเจนเลย ปลานิลหมันครับ ตัวละ 3 บาทครับ 2,000 โตครับ นี่ปลาแถม มีปลาปาก ปลาหยังแน่ก่อ
ปลาในครับ
มีปลาปากครับ ปลาตะเพียน เออ ปลาปาก ปลาในครับ สองชนิดบ่
ครับ
ปลาปาก ปลาในครับ ปลาสีทองก็งามเนาะ ปลาในสีทอง บัวก็ใหญ่ไว อ้าว ที่นี่ซอยกันปล่อยได้บัด ของอดีตพ่อผู้ใหญ่บ้านสังทองนี่แหละครับ พ่อผู้ใหญ่ลอยครับ สวัสดีครับ <laughs> เพิ่งเกษียณ
ครับ
เกษียณไวๆ นี่ครับ วันที่ใดก่อ
วันที่ 8 ที่ 9 นี่ครับ
8 9 เพราะว่าตามวันเกิดเนาะ
ครับผม
ผู้ใหญ่บ้านเฮา นี่ครับ เพิ่นเอามาส่งถึงที่เลยครับ ปูนขับมาจากไอ้ที่เห็นลิบลับพุ่นครับ
มีปลายัง
มีทางเข้ามา
หัวโท
ครับ ที่นี่
เทียบมาอยู่นี่แล้วที่ใครให้เทียบ
เฮามีปลาหยังแน่ก่อ
โอ้ มีปลาน้ำจืดนี่แหละครับ
พ่อผู้ใหญ่ครับ
ตามฟาร์มเขามีนั่นแหละครับ ช่วงนี้ก็อยากลดลงแน่ มันสิปิดฤดูกาล
โอ้โห กับฝนบ่ ฝนมาช้าเนาะ
ครับ ปีนี้อยากอันนั้นแน่ มันมีปลาดุกเหรอครับ
ครับ
ปลาดุกก็มีบิ๊กอุยรัสเซีย
โอ้ ครับ ตอนนี้จังสิกำลังทยอยครับ
ทำพิธีปล่อย
บ่สามารถลงไปได้พร้อมกัน เพราะว่าที่มัน เดี๋ยวผมมาทางพี้กัน เพื่อสิเห็นชัดๆ อึ๊บ อึ๊บ นี่ครับ
บอกแม่ธรณี บอกแม่คงคารักสมรักษา ตัวใหญ่
เพิ่นมีวิธีการเนาะ ครับ บอกแม่ธรณี แม่คงคา
เพิ่นปกปักรักษา เลี้ยงดูให้มันโตใหญ่
โอเค
สมผล สมผล
สมมรรคสมผลที่เขาต้องการเนาะ
ครับผม
ตอนนี้อากาศดีเนาะ
ครับ
อุณหภูมิ
พอดี มีแสง
พอดี
มีแสงแดดนิดนึง
อ๋อ ครับ เป็นบรรยากาศที่พร้อม น้ำในถุงปลากับน้ำนี่อุณหภูมิคงบ่แตกต่างกัน เพราะว่าตอนเช้าครับ
เป็นปลาที่พักได้แล้วครับ ปลามันเป็นปลาใหญ่ไว
อ๋อ ที่ใหญ่ไวเนาะ โตไว นี่ครับ ยังอีกหลายอยู่ครับนี่ นี่ไปแล้วครับ การผูกถุงนี่ก็เป็นมีวิธีการของการผูกถุงของผู้ขายปลาเนาะ
แม่นครับ
บ่ต้องมาถอด
เทคนิคไปมัน
เพียงแต่ดึงออกนิดนึงก็หลุดปัด พูนไปแล้วครับ บ่อของเฮาที่ปล่อยนี่ ขนาดกว้าง 50 กว่าเมตร แล้วก็ เอ้ย ขนาดยาว 50 กว่าเมตร 50 เท่าไหร่ก่อ
50 50 พอดีนะครับ
50
เฉลี่ย
เฉลี่ย 50 พอดี แล้วก็
มากเลย
กว้างนี่ก็ 20
ปกติมันใสเลยครับ นี่ฝนตก
20 กว่าเมตร
ปกติมันเขียว
ช่วงก่อนปล่อยปลานี่ น้ำใสเขียวงามครับ
นี่ก็งามอยู่ครับ
มีผู้มาชมมาถ่ายรูปกัน ตอนนี้ก็อยากขุ่นเพราะว่าฝนตก พอดีครับฝนตก มันก็ได้ปลามาปล่อย บ่ต้องไปหาไกลครับ บ่ต้องไปหาไกล บ่ต้องไปซื้อไกล เพราะว่าอยู่บ้านสังทอนี่ครับ เพิ่นจำหน่ายปลา พอดีถามว่า พ่อผู้ใหญ่มีปลาบ่ ว่าซั่น ปลานิลหมัน สิปล่อยปลานิลหมัน มีว่า เอาหลายปานใดว่าซั่น แต่เพิ่นนี่ก็ขายอยู่ <laughs> โชคดีที่บ่ได้ไปเลาะขายไกลครับ เอามาหลายปานใดก่อ
2,000 กว่าตัวนี่แหละครับ
เอามาขายไหม
ขาย หมายถึงว่าไงครับ
เอามาขาย เอามาเตรียมขายจักตัว
โอ้ หลายอยู่ครับ หลายอยู่
เป็นหมื่น หลาย หลายหมื่น
ครับ มันมีหลายชนิด
โอ้ ไว้เฉพาะปลาใน ปลานิลเนี่ย
เฉพาะปลานิลก็เป็น 4-5 หมื่นหมดละครับ
โอ้ <laughs> คิดว่าเอามาหน่อยๆ แต่ว่าเนี่ยที่เอามานี่ก็
มาสองล็อตละครับ
นิดเดียว
ล็อตแรกหมดไป นี่ล็อตสอง
โอ้โห
ช่วง
แต่ว่าปีหนึ่งเพิ่นทำเงินบ่น้อยเด้ เพิ่นเพาะปลาพร้อม เอาปลามาอนุบาลจำหน่าย เฮ็ดมาหลายปี จักปีแล้วครับ
โอ้ย บ่แม่นตั้งแต่บ่สิ 20 ปีแล้วบ่ครับ
โอ้
มันบ่รวยนำเพิ่นดอก
แปลว่าเป็นผู้ที่มีความชำนาญในการอนุบาลปลา แล้วก็จำหน่ายปลา นี่ เบิ่งด้วยการเปิดถุงนี่ การรายการเปิด เป็นผู้ที่มีความชำนาญนี่ครับ ถุงเท่าใดล่ะครับบัดนี้ โอ้ย นับเนาะ แต่ใกล้สิหมดแล้วล่ะ
ถุงที่ 15 16 นี่แหละครับ
ถุงละ 100
ปัญหาของมันคือนกในบ้าน
บ่ บ่ บ่ครับ
บ่มีบ่ครับ
สนามแห้ง
น้ำขนาดนี้มีปัญหาบ่
บ่ครับ บ่ พอดีเลย
บ่มีเนาะ บ่แม่นเกี่ยวกับนกไหม
บ่ บ่ครับ มันกินบ่ได้
อ๋อ กินบ่ได้เนาะ
บ่
อันนี้คือผู้ที่มีความชำนาญในการเลี้ยง ทางบ้านเฮาก็เป็นครั้งแรกครับ ก็เลยถามผู้ที่มีประสบการณ์
เพราะว่าอากาศมันผ่าน อยู่แถวฮ่มไม้หลายๆ ซั่น มันเนี่ย ปลามันจะบ่มีอากาศ
อ๋อ อันนี้อากาศผ่านนี่
อากาศ
โตไว
ดีครับ บ่มีปัญหาเลยครับ
ครับ แล้วก็น้ำเฮานี่ก็เลิก เลิกได้ปานใดก็ เฮาขุดลงไป 2 เมตร รวมแล้วก็ 3 เมตรกว่าครับ ทั้งขอบคันคู
คันนกมันมากวน เฮาไปสังเกตเบิ่ง คันมาบินอยู่เลาะนี่ เฮาก็หาหุ่นหาหยังมาไล่นะครับ
ครับ หาเครื่องมือไล่นกมา
ครับ มันก็บ่มาดูดอก
เป็นนก เป็น
มันก็บ่มา
อุปกรณ์
เดี๋ยวนี้
แสง เสียงไล่นก โอเค
ส่วนมากบ่มีดอกครับ พวกผมก็ปล่อยอยู่ บ่ค่อยนั่นดอก แฮงน้ำหน่อยก็นี่ นี่สาใหญ่ไป
มันก็น่าสิรอดเนาะ
ครับ
อาหารเพียงพอ
ตอนแลงเอาเหยื่อมาหว่านมันจะเป็นตาเบิ่ง มันจะกิน
เห็นเขาเฮ็ดอิหยังก็เฮ็ดแซนด์วิชบ่ เขาเรียกว่าแซนด์วิชปลา เอามาเฮ็ด เอาเฟืองมาลง นี่เขาเตรียมเฟืองไว้ครับนี่
อ๋อ
เอาเฟืองมาลง แล้วก็เอาปุ๋ยคอกมาลง แล้วก็เฟือง ปุ๋ยคอกเป็นชั้นๆๆ เอามุมใดมุมหนึ่ง เขาว่ามันน่าสิดี
ดี อันนี้ครับ ดี ดีครับ
เฮาก็สิ
อย่าให้น้ำเสีย ถ้าน้ำเสียแล้วมันจะ
ทดสอบ
ปลามันจะขึ้นหัว
แต่เฮ็ดจุดใดจุดหนึ่งนี่อาจสิบ่
จะฟ้าวเฮ็ดหลาย น้ำมันสิเสียนะครับ
อ๋อ
ถ้าน้ำเสียอากาศ ปลามันสิบ่มีอากาศ
เฮ็ดจุดเดียวก่อน
ครับ ครับ ค่อยเฮ็ดไปก่อน เบิ่งอาการปลามัน มันบ่เป็นหยังก็เฮ็ดไปอีก ครับ
นี่ครับ ถ้าหากว่าน้ำเฮาหลาย เฮาก็มีที่ระบายน้ำ นี่ครับ ที่ระบายน้ำเฮ็ดไว้พร้อมครับ น้ำมันเฮ็ดที่น้ำลด
แม่นบ่ น้ำเติม
น้ำครับ น้ำเติมเฮาก็มีบาดาลเติม
ครับผม
เติมน้ำ แล้วก็ถ้าน้ำหลายเกินก็ระบายน้ำนะครับ ที่เติมน้ำเห็นสายอยู่นะครับ
ครับผม
มีสายลง สายดำๆ นี่ครับ แล้วคอยสังเกตน้ำเนาะ
แลงเอาเหยื่อมาให้เลยนะครับ มาลองเบิ่ง หว่านไว้ให้มันฮู้วังมัน
อ๋อ ว่าควรสิกินไส มันสิเคย
หว่านมันจะยาก
มันไปเป็นกลุ่มๆ เลยตัวนี้
มันก็อันละถุงนั่นล่ะ
เออ
เดี๋ยว
กลุ่มเดียวกัน
อ๋อ โอ้
มันยังก้นกันอยู่
อ๋อ
แต่น้องก็จับกัน
เอ้ย นี่ นี่ครับ ถุงใดกลุ่มนะครับ ถุงหนึ่ง
ขนาดพ้อกันวันมื้อเช้าเด้นี่ มันยังไปนำกัน
เออ อันนี้
ตะกี้มันก็อยู่ร่วมกัน
โอ้ ฮู้จักพฤติกรรมมันเลยตัวนี้ ฮู้จักนิสัยมันเลยตัวนี้
มันจะจับกลุ่มกัน โอ้ ไปนำกัน ครับ นี่จักหน่อยก็ร่วมกันครับ บาด
อ๋อ บ่หนีจาก จักหน่อยก็เป็นกลุ่มใหญ่
ครับ ครับ กลุ่มใหญ่นี่
ตอนนี้มันยังตื่นเต้นอยู่
ครับ
ขอเกาะกลุ่มก่อน
ครับผม
ถ้าเกิดว่าเฮาบ่ให้อาหารแน่นี่ มันสิใหญ่ไปเรื่อยๆ หรือว่าไงครับ
เออ
ลักษณะสาใหญ่แนวนี้ มันก็ น่าจะใหญ่อยู่เด้ แต่ว่าเขามีผักตบผักหยังใส่มันก็สิใหญ่ไปเรื่อย
อ๋อครับ
ๆนี่ลักษณะนี้เราต้องให้อาหารมันนำคันบ่มีเวลาหรือว่าเราสิเลี้ยงมันก็เอาฝุ่นขี้ไก่เนี่ยหัวขี้ไก่มาวางลงสอดเจาะๆไว้มันจะมากินอยู่เรื่อยๆนะ
ครับ แต่จริงๆบ่อส่ำนี่เป็นหมื่นโตแม่นบ่ครับ
แม่นๆต้องหมื่นสองหมื่นพู้นแหละแต่เราสิเลี้ยงขาย
20,000
ประมาณนี้ต้องหมื่นสองหมื่น
ครับ
แปลว่าทีของเฮานี่พร้อมเนาะ
ครับ
พร้อมที่ลงปลาจำนวนมากได้
ถ้าเลี้ยงขายมันต้องดูแล
ครับแม่นๆ
บ่มีเวลาดูแลก็เลี้ยง กะว่า ให้มันตัวละ5 ขีดก็พอแล้ว <laughs> ได้บ่ครับ5 ขีดนี่ ต้อง
ตัวละโลพู้นล่ะครับวางปีหนึ่งลองเบิ่งภาษาใหญ่ปานนี้
ฝุ่น บ่ครับ อ๋อ
เฮาเลี้ยงบ่ได้เป็นการขายครับบ่ได้ขาย เลี้ยงเพื่อให้มีอยู่มีกินเป็นเกิดความ มั่นคงทางอาหารนี่แหละครับมานาเฮาให้มีปลาหลายๆชนิด เฮาเลี้ยงลงมาแล้วกับปลาปากบ่ กบ
ครับ
แล้วก็ปลาดุ
กบก็มีบ่ครับ
กกบก็มีครับ
ผมอยู่ทางนั้น
ที่เฮาผ่านมาเนี่ย
ครับ
เราคิดว่าสิเลี้ยงอีกหลายๆอย่างอยู่
ครับ
นี่ครับ จังค่อยเบิ่งครับค่อยติดตามว่า ผลจากการปล่อยปลาครั้งนี้เอาปลาไปเลี้ยงครั้งนี้ มันสิตัวใหญ่ตัวน้อยส่ำใดในโอกาสต่อไปก็จังติดตามทางมานาเฮาสิอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับทราบตลอดครับ ขอขอบคุณท่านผู้ชมครับ ทางพวกผมก็ ขอลานะครับ ทาง พอผู้ใหญ่ที่ผู้ใหญ่ก็ขอลาครับ
<laughs> ครับ
สวัสดีครับ
ครับ <chuckles>
โอเคครับ